ต่อธนภพเล่าโมเมนต์ปาร์ตี้ปีใหม่ พร้อมพูดถึงอั้มพัชราภาหลังร่วมงานเลี้ยงปีใหม่ทำเอาเหล่า FC ก็ถูกใจกันรัวๆ เมื่อเห็นโมเมนต์ที่หายากเหล่าซุปตาร์แถวหน้าตัวท็อปของวงการบันเทิง อย่างอั้มพัชราภา แอนทองประสม นุ่นวรนุช เชอรี่เข็มอัปสร แอฟทักษอร ศรีริต้าณรงค์เดช และนัทมีเรียจะโคจรมารวมตัวกัน โดยมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำได้เปิดบ้านเลี้ยงดินเนอร์ มื้อพิเศษต้อนรับเหล่าน้องคนสนิท ด้วยบรรยากาศสุดสนุกสนานแสนอบอุ่น แม้จะล่วงเลยสู่วัยเลขสี่กันแล้ว แต่ดีกรีความสวยยังเปล่งปลั่งไม่มีเปลี่ยนค่ะ แต่มีหนุ่มน้อยสุดหล่อมาร่วมปาร์ตี้ในครั้งนี้อีกด้วยคือต่อธนภพ ก่อนจะมีซีนจับฉลากสุดชื่นมื่น ล่าสุดหนุ่มต่อได้เปิดใจผ่านสื่อถึงปาร์ตี้กับนางเอกซุปตาร์รุ่นพี่หลายคน ซึ่งยอมรับว่าเจ้าตัวนั้นเขินหนักมากเกรงนิดหน่อย เพราะบางคนก็เพิ่งมีโอกาสเจอกันครั้งแรก แต่ที่ละลายพฤติกรรมของทุกคนได้ก็คือพี่อั้มพร้อมกับทิ้งท้ายไว้ด้วยว่า วันนั้นนอกจากจะทานข้าวแล้วยังมีการพูดคุยถึงงานที่จะทำร่วมกันในอนาคตนิดหน่อยค่ะ อย่างไรก็ตามต้องรอติดตามกันต่อไปกับโปรเจกต์ที่ทั้งสองคนนั้นจะมีร่วมกันในอนาคตว่าเป็นอย่างไรค่ะ